สามหนึ่งศูนย์เจ็ด ตั้งแต่เมืองไทยแล้วเลยทางจากสิวนาไป
หนึ่งเจ็ดมันมีเขาตกไม่ใช่หรอครับแต่เรามีรับ
ได้เลยใช้เส้นทางออกแยก ถึง
มันแจ้งบอกว่ามีอะไร
สายอาสา
เข้าอะไรสักอย่างครับ
ไปไหนกันแล้ว นี่หมอนัดเหรอ
จ้า
อ่า
ถ้าไม่นัดก็ไม่มางี้แล้วแมน
เออ
ใช่ครับ แล้วก็วิ่งมาที่เราก็ตรงแอมเวย์ครับ แล้วก็อีกที่หนึงตรงตรงเทศบาลครับ ครับ ขอบคุณครับ ท่านมาจากที่ไหนเนี่ย
ผมช่องเก้า
ช่องเก้า
ช่องสาม
ช่องสามเพราะว่าถ้าเกิดเรา เราวางแผนทำ คันคันคันเนิน น้ำก็เลยกลับเข้ามาใหม่เท่ากับเมื่อวานครับเนี่ยก็คือน้ำที่มาจากบริเวณอ่าที่เอ่อมาจากวังใหญ่ที่แตกแล้วก็ค่อยๆไล่มาจนถึงวันนี้มาถึงสุโขทัยครับ แล้วก็พยายามจะกันแล้วก็สูบออกอีกรอบหนึ่งคิดว่าไม่น่าเกินสี่โมงเย็นวันนี้เราน่าจะทำสำเร็จครับ
ก็มี
แต่คนไข้จะได้รับความลำบากนิดนึงครับ
มีผลกระทบกับผู้ป่วยภายในไหมครับ
ผู้ป่วยภายในไม่มีผลกระทบครับเพราะว่าเราวางแผนดูไม่ให้มีการ ท่วมในเวร พื้นที่หลักสำคัญของโรงพยาบาลครับแต่ว่าจะเพิ่มเฉพาะหน้าโรงพยาบาลกับพื้นถนนที่ผ่านหน้าโรงพยาบาลเนื่องจากเป็นส่วนที่ต่ำที่สุดของโรงพยาบาลครับ
ในส่วนของการช่วยเหลือคนไข้ที่จะเดินทางมาโรงพยาบาลสุโขทัยมาใช้บริการเนี่ยพอวางแผนไว้ยังไงครับ
ครับ มีสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเราขอความร่วมมือโรงพยาบาลอีกแปดแห่งให้ส่งคนไข้ไปที่โรงพยาบาลจังหวัดสุโขทัยครับมีคนไข้เร่งด่วนส่วนที่สองคือเราไปออกหน่วยพื้นที่สี่จุดก็คือหนึ่งที่ริมน้ำครับมีสถานบริการของสาธารณสุขครับแล้วก็ที่ตรงแอมเวย์ครับแล้วก็ที่ตรงหน้าขนส่งแล้วก็ตรงที่ บิ๊กซีครับเราก็จะไปจดชื่อคนไข้แล้วก็เลข เอช เอ็น ของโรงพยาบาลแล้วก็ส่งยาไปที่บ้านครับ
และเห็นว่ามีการใช้